ทุกคนวันนี้ป้อมอยู่ร้านน้องนะคะ น้องวันของเรานั่นเองอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาดูราคาซิงโกเนียมนะตอนนี้ เพราะว่าจะให้น้องวันส่งออนไลน์ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ มีอะไรยังไงบ้างเนี่ยมาดูซินี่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 
อันนี้เงินไหลมาชมพูค่ะ
อันนี้ส่งเท่าไหร่อะขายเท่าไหร่ อันนี้กระถางสี่แต่จะบอกว่าต้น่ใหญ่แล้วเด้อเพียงแต่ว่าน้องน้องไม่ได้เปลี่ยนกระถางเฉย
ใช ขายอยู่ ใช่ แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะ
อุ๊ย ถูกไปหรือเปล่าหรือแพงไปหรือเปล่า
จริงเหรอ
อุ๊ย อย่าด่ากันนะ
แปดสิบแปดสิบบาทแปดสิบบาทนี่คืออ่าส่งออนไลน์ก็เดี๋ยวไปคิดค่าส่งกันอีกทีนึงนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจะให้ส่งแบบไหนเพราะมีทั้งไปรษณีย์
ใช่ค่ะ แล้วก็เอกชน
มีทั้ง เอกชนด้วยนะคะอ่าเนี้ยเงินไหลมา
ใช่ค่ะ ชมพ
ชมพูนะคะแปดสิบบาทนะคะ
ู
แล้วก็ทีคิงอันนี้ ทีคิงอันนี้ก็จะมีหลายไซส์อยู่นะเอออย่างเงี้ยอ่ะ
จีคิง ใช่ค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นกอ ถ้าเป็นกอแบบนี้เลยก็จะอยู่ที่
อือฮึ กอใหญ่ๆ
เอ่อ สามร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้ยตายราคาน่ารัก
สามร้อยห้าสิบนะคะใบอ้วนๆเลย
เออ เออเอออันนี้ทีคิงนะเพื่อน
โอ้ยถ้า สำหรับนักสะสมหรือชอบขยายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ขยายพันธุ์ได้เลยรากอากาศแบบฟูแล้ว
ๆอ่าฮะ เออต้นมันใหญ่แล้ว
หรือแบบว่าอยากเลี้ยงเป็นกอก็ทำเสาให้เขาได้ เลี้ยงพุ่มได้
เออ
เลี้ยงเลื้อยได้ค่ะ
เอออันนี้อันนี้ทีคิงนะคะสามร้อยห้าสิบนะกระถางใหญ่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่าก็จะมีนี่น้องออม
ออมชมพูค่ะ
ออมชมพูค่ะกระถางสี่นิ้วอ่ะดูไซส์นะคะทุกคน
ใช่ มีหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้ใช่ไหมหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบติดต่อน้องมาได้นะคะ
ใช่แล้ว
น้องส่งออนไลน์นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นดงออมเนาะดงออมชมพู
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ออมเพชร
อันนี้ออมเพชรร้อยเดียว
ออมเพชรร้อยเดียวนะจ๊ะอ่าแล้วก็อ่าอันนี้ทีคิงออมซับ
อันนี้ออมทรัพย์ หรือออมคริสเอ่อซิงโกเนียมคริสต์มาส
คริสต์มาส คริสต์มาสนะคริสต์มาสเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะจ๊ะอ่าด้านล่างเราก็จะมีเป็นบอนสีเนาะ
บอนสีลูกไม้ บอนมีชื่อ
อ่าบอนมีชื่อพวกบอนสีลูกไม้อันนี้ต่างๆนี่ขายกระถางเท่าไหร่บ้าง
มีตั้งแต่ห้าร้อยหกร้อยถึงหลักพันเลยค่ะ
อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นบอนสี
ใช่แต่ว่าบอนมีชื่อก็เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้อีพีเนาะ
อี พี ใช
อันนี้อีพีเท่าไหร่
่ อี พี อันนั้นสองร้อย
สองร้อยอ่าอันนี้
ภูราชินีหินอ่อนแปดสิบบาท
อ่าอันนี้กระถางแปดสิบบาทนะคะเบอร์มาร์คเท่าไหร่
เบอร์มาร์กมีหนึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบจริงดิ
ใช
เดี๋ยวก่อนนะขอ่อนุญาตเดินซูมนะคะท่านผู้ชม <laughs> ได้ด้วยออกมาดิออกมาดิเอออ่ะจริงดินั่นน่ะนะเท่าไหร่นะ
จริง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จริงเหรอ
ใช่
เอารีบนะคะรีบนะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้อันเนี้ยร้อยห้าสิบอันอันน้อยๆนั่น
ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งนะเงินไหลมาด่างขาวเท่าไหร่
หนึ่งร้อยทุกกระถางเลยค่ะ
โอ้กระถางละร้อยกระถางละร้อยนะคะ
มีสามสี่ห้าใบแล้วค่ะ
ก็คือมีข้อแล้วอะ เออมีสามสี่ห้าใบแล้วอะทุกคนกระถางละร้อยนะคะแล้วก็
เอ่อ อันนี้เป็นถุงเงินถุงทองค่ะห้าสิบบาท
ถุงเงินถุงทองต้นละห้าสิบบาท
ใช่
อ่าอันอีพีล่ะ
ถามได้นะคะ
อีพีล่ะ
อีพีมีร้อยเดียวค่ะ มีกระถางนั้นนะสองร้อย
จริง จริงดิ
ใช่
เออ
อุ้ยถูกไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่รู้
อ่าโอเค โอเค ก็แพ็คให้ทันนะคะ แพ็คให้ทันแล้วกันนะ อ่านี้ก็จะเป็นพริกด่างด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะพริกด่างพริกขี้หนูนะคะ
ใช่ไหมพริกด่างเท่าไหร่
ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยง ไม่ใช่พริกเอ่อพริกไม่ใช่พริกใบด่างเป็นพริกขี้หนูด่าง
อ๋อ อันนี้
ใช่ค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ ต้นละหนึ่งร้อยบาทเช่นกัน นี่ก็จะเป็น
เสือพานเป็นบอนส
เอ่อ เสือพานี เสือพานก็จะมีจะมีฝั่งนี้เนาะ
น่ารักน่ารัก
ฝั่งนี้ อันนี้ต้นต้นเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่ห้าร้อยค่ะต้นเล็กแปดสิบบาท
ต้น อ่า อันนี้ห้าร้อยแล้วก็ต้นเล็ก ต้นเล็กเท่าไหร่นะ
เนี่ยค่ะ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทกระถางสี่นิ้ว นี่ที่เด็ดคือ Majesty นะคะ กระถางละ
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบนะ แปดร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ลายสวยๆเลยนะคะ คือทีคิงกายเนาะ อ่านี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทักน้องมาได้เลยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้ แล้วก็จริงๆของเราก็จะมีเป็นพวกไม้เขาเรียกอะไรนะ
เป็นไม้ไม้ป่าไม้ไทยค่ะ
ไม้ป่าไม้ไทยนะคะ
ไม้ป่าไม้ไทยไม้ดอกหอมไม้ผลติดต่อได้นะคะ มีทุกอย่างทุกสายพันธุ์เลย
โอเค มีทุกอย่างเลยใช่ไหมอ่ะฝากร้านหน่อย
ใช่ค่ะ
Facebook
อ่า เฟซบุ๊กนะคะแกะดำนะคะ
เออเออ
หรือเอ่อเร็วๆนี้นะคะ จะมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดจอหอ
อ่าโอเค
นะคะหรือถ้าแบบเร่งรีบมากเลยอยากปลูกอยากแบบว่าสร้างบ้านให้มีสีสันก็คือ
<laughs> โอเค ทัก
อยู่เทศบาลโพกลางค่ะสวนเกษตรพรพันไม้
เออ เทศบาลโพกลาง อ๋อโอเค
ค่ะเอ่อ จีพี เอส ไปเลยค่ะสวนเกษตรพรพันไม้
โอเค
มีไม้หลากหลายชนิดไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับไม้ป่าไม้ดอกหอม
อ่า
ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
โอเคนะคะติดต่อน้องวันได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ